ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ อะไรนะพี่ผาพบรักนะครับ
ลุงอุกกาบาต ลุงอุกกาบาต
ไหนพี่ รูกระบาก มีรูกระบากด้วยนะครับ
ครับชี้จุดครับชี้จุดพยานหลักฐาน
ที่จุดพยานหลักฐานนะครับ
เมื่อกี้เราขึ้นศาลไงมา
อ๋อพี่พาสาวมาเปิดซิงตรงนี้ใช่ไหม
ศาลตัดสินว่า <laughs> ศาลตัดสินว่าพ้นผิดนะครับผม
อ๋อพ้นผิดนะครับ ตอนนี้อยู่ที่เขื่อนนะครับผมนี่ฮะบรรยากาศผาพบรักนะครับ ก็ตั้งแต่ผมก่อตั้งผานี้มาก็ไม่เคยมาอีกเลย <laughs> นะฮะ ผมยังคนยันไหลอยู่ <laughs> ที่แน่หนัก เอ็กซ์ Max อ่ะ
ไปไหนลงไปเลย
<laughs> ว้าย เห็นนะฮะ
เกิดอะไรก็สุกอ่ะ เพราะมันแคบพูดประกาศเลยแกกู
นี่นะครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับผม อ่า
ถ้าพี่แวนตรงนี้ได้พี่ไปแวนที่ไหน
มันเสียอะไรเมื่อกี้เนี่ย ปืดว่ะ
ถ้าช้ามันจะลื่น
นะครับ
ไม่ได้ตรงไม่ได้ตรงนี้เลยตรงก่อนจะขึ้น
โอ้ยตั้งว่าเอาเรื่องแต่ว่า
คือนายเล่าออกจากนักดนตรีมาเป็นตากล้อง
อ่าคือคือคือ
นี่ครับผม
ไปไปไปเอาจากนักดนตรีไป
แต่งตัวก็คือนะ
ต่อไปเราจะไปไหนกันครับ
ต่อไปนะครับเราก็จะขึ้นไปข้างบนครับผม
ขึ้นไปข้างบนอีกนะครับ โอเคไปเจอกันข้างบนครับ สองคันร้อยหรือเปล่าพี่ นะครับ สองคันล้อสองคันล้อ
ตอนนี้เราถึงแล้วไหม
ถึงแล้วครับผมนี่พี่เอ็มเป็นตากล้องนะครับ
เดี๋ยว ฝากนี่
จุดพักรถนะครับ
แค่มาขูดกับต้น
ปาดแบงโลกจำจนอันนี้ดาดเนาะไอ้เหี้ยมึงตีไป
อันไหนด่าน
เอ๊ะอันเนี้ยดาดเพื่อน ไปล่วงจำพด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ดาดเข้าใจอยู่
บออันเนี้ย
ดูครับ นี่ครับคือผลของการไม่ใส่รองเท้าผ้าใบนะครับ
ไม่ใส่เกิบนะครับ เมื่อไงวะพี่ถูถูกับพื้นเลยอะไปลงแมงลงโคตรจำ
ลง ลงไกลเกิน
ลงจำโคตร
ลงจำเลยนะครับเขาจำเนี่ยแปลว่ามิดนะครับ
อยู่ข้างบนปะใครจะซื้อน้ำซื้อตรงนี้นะครับผม
ไหนใครใครใครจำอะไร
โอ้แม่
จำโทรศัพท์สิ
ใครมีมีดตัดเล็บไหม
อ๋อเห็นว่าจำจำแล้ว
ทะลอก
พี่พี่ทอยซื้อน้ำไหม
อ๋อครับ
เนี่ยขึ้นไปเนี่ย
เออพอดีแหละหิวน้ำพอดีไปพี่ซื้อน้ำปะ ไม่รู้ช่วงนี้กินแต่น้ำครับ
ดีแล้วนะที่ผมพามานี่ถ้าเป็นเราไปหลังเขื่อนนี่เราไปนั่งรอกันยุ่งเกยอีกอะ
เออ นะครับ
ไปนั่งไห้อีกเลยดิ
นั่งไห้อีกแล้ว
นี่ก็บรรยากาศจุดพักรถนะครับ
อ่ะถ้าตรงขึ้นมาอีกเป็นไร
ฮะ
ขึ้นมาอีก
ขึ้นไปอีกมันก็เขาไม่ขึ้น
อ๋อ แล้วคนเดียวกลับขึ้นไปไหม
แหมให้เขาขึ้นเลย
อะไรนะพี่
มีรถกลับมาเนาะ
แน่
เอายิ้มเสยเลยเอายิ้มกระตาหักแล้ว
หัวเขาชักปืนรอแล้ว
เขิน
เขินดี
เดี๋ยวรอพี่ทอยก่อน
ไม่ต้องเขินครับเดี๋ยวพี่ไปส่งบ้านนะ
ผมหนูไม่นั่งกับหนูหรอกนั่งกับผมหนูไม่นั่งกับพี่หรอกพี่ทีทีเล็กไป
ต้องต้องให้เอ็มแล้วแบบนี้ ว่าไปว่าไป
พอเขาขี่เอสนามารับเนี่ย
โอ้เรียบร้อย
จบเลย
เงียบกริบเลย
เนี่ย
Nobody's perfect, I'll never try.
ค่อยแบนลงเยอะไป
เลือดไหล
อืม
อย่าโดน
ถลอก
นะพี่เป็นเอดนะมัน
แบนแบนจนพักเท้าขูดกับพื้นอ่ะ
โอ้
หัวโป๊ดมึงคือเอาหัวลงไปด้วยนะ
อ๋อ
มึงไปหาน้ำหน้าร้านก่อนไป
นู่นห้องน้ำโจย่างขึ้นไป เดี๋ยวจะไปถ่ายเอาซึ่งคุณ
ไปพูด
เอาน้ำนะปะ ผมไม่เอาครับ
อ๋อโอเลี้ยงพี่
ป้าถูกไม่มีว่ะ
<laughs> โอเลี้ยง
เอา
เนี่ยฮะนี่คนก็ขึ้นมาเยอะแยะนะครับ อันนี้ที่ไหนนะ
เอาหนึ่งร้อยได้ไหม
เอ็ม
พี่เลี้ยงผมหน่อย
เอ็ม อันนี้ที่ไหนอะ
ฮะ เอาไม่ได้เอาเอาตังมา
พี่ชายยืมหน่อย
ไม่เอาตังมา
พี่ชายคนเดียวเลยฟุกตอนนี้
เรามี support นะครับ
เฮ้ยมีอยู่
กลุ่มเรามี support
พี่เป็น carry ได้ป่ะล่ะ มันมี support แล้ว
สปอนเซอร์
เออ โอ้ ตกใจหมด น้ำ <coughs> นะฮะนี่ก็จะมีน้ำ
ซื้อดิ
ว้าว
ซื้อดิอยากได้
แล้วก็
ของสะสมผมเยอะนะ
เป๊ปซี่ขวดหนึ่ง นะ
มาเสร็จยัง
เดี๋ยว จ่ายเงินก่อน
โอ้ อ๋อจากกล้องมาเสร็จมามามาเดี๋ยวถือให้มา
อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวอยากอยากกินไอติม
เอาไม่เอาน้ำเหรอ
ฮะ
มีกดเงินได้
โอพี่ก็มี
ไม่ได้ คนละ
อันอันนี้เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ
เอาให้เอาให้ไปก่อนแล้ว
อันนี้เท่าไหร่
มึงนึกกันได้เลยเหรอ
เดี๋ยววนให้ เดี๋ยววน
นึกกันได้
เฮ้ยเอาเลย
หยิบเลยหยิบเลย
เอาอันนี้สามสิบ
มาด้วยกันกินด้วยกัน
ใจมันเลย เอ็มกินไอติมปะ
อ่า
บอครับไอ้เคยกินแล้วแต่เราจะยัง
อ่าท่านกับว่าต้องกิน
ไงพี่ชื่นใจไหม
ครับผมตอนนี้ก็
อันนี้ถ้าอันเท่าไหร่ครับ
เราก็อยู่ที่มาเลเซียนะครับตอนนี้เรากำลังกักตัวอยู่
เผลอเจอแล้ว
ฟาดไอเอ็มกินปะเนี่ย
นะฮะ เฮ้ย ได้ปิดรถยัง ดูกัน
กล่องไหม
อ่า
จ่ายแล้วใช่ไหมป้าพี่
จ่ายแล้วพี่ผมจ่ายแล้วผมจ่าย
น้ำตกเหรอมีน้ำตก
มีใจดีคืนเงินเหรอพี่มีใจดีคืนเงินเหรอ อ้าวมีน้ำตกด้วยเหรออ่ะไปเดี๋ยวเราพาไปดูน้ำตกนะครับ
เดินไปไกลไหม
โอ้ไกลอยู่นะพี่
ฮัลโหลครับ
เออไปเถอะพี่
ไม่เอาดิเดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอโทรศัพท์ก่อน
โอเคโอเค
ห้องน้ำเลย
ฮัลโหลครับผมว่า
ธุรกิจร้อยล้านครับ
ฮัลโหล เพิ่งจอดรถเมื่อกี้เอง อ๋อ ออกออกออกมาจากวัดแล้ว
เนี่ยบรรยากาศนะครับ
ใช่
โอ้ทางชันนะครับ ร้านขายของที่ระลึกนะครับ ขึ้นไปอีกอ่ะ อันนี้จะเป็นศาลนะครับ ศาล นะครับมาก็ อย่าลืมไหว้ขอขมาหรือ ไหว้ขอขมากันด้วยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวถ้าถึงชั้นบนแล้วยังไงเดี๋ยวจะถ่ายดู เราก็ได้ขึ้นมา ถึงครึ่งทางแล้วนะครับ เหนื่อย <laughs> โคตรท้อ อ่าดูว่า ไงพี่ เรื่องนี้ไปเล่นฟิตเนสต่อไหม
อ๋อตอนนี้ก็มีเน็ตที่นอนแล้วครับ
อ่าฟิตเนสที่นอน ดูจากอาการแต่ละคนแล้ว หินช้างฉีเอ้ย <laughs> หินช้างฉีนะครับไม่ใช่ฉีช้าง อ่านะครับ กลุ่มเรามีแต่คนกำกามครับ <laughs> โดยเฉพาะคนชื่อเอ็มครับ
เรามาเมาเชสเตอร์นะครับ
ว้า นะครับ มีจุดพักเหนื่อยครับ เอาเย่ นั่นคืออะไร เออ โอ้ดูดูทางขึ้น เอาเย่ โอ้โหโห เฮ้ย ขึ้นไปอีกนะครับ จุดชมวิวนะครับ อ่า นะฮะ มีถังขยะทิ้งขยะด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ มาเที่ยวแต่ละครั้งต้องทิ้งขยะให้เป็นที่นะครับ โอ้ คุ้มไหมครับ คุณนะคุ้มไหมครับ โอ้
เอาแต่มึงถามกูเนาะมึงอยู่ไสมึงโทรมาเนาะ
บรรยากาศครับ
โอ้ยมันไปบ่ได้ มีสัญญาณตรงไหนมันไปไหม
โอ้บางแสนอยู่ตรงไหน
นะฮะมองลงไปนะ
เมื่อเห็นบอลผม ผมเลี้ยงอยู่น่ะ
แค่นี้แหละสัญญาณไม่มีต้องเรียนหา
ไม่ไก่
นะ โอ้
พี่ดูรถพี่ดูรถกระบะพี่ดูรถกระบะ
แม่งคันเล็กๆนะฮะ
ขมุดเลย
มองเห็นไหมครับรถกระบะ โอ้ ดูรถมอไซค์ครับ
โอ้
ดูรถกระบะนะครับนะ
พี่จอยไอ้จอยแล้วก็
โอ้คันเล็กๆนะครับสูง
ผู้ชายหล่อมากเลยเลย
นี่หลังเขื่อนมาเนี่ย
แค่นี้แหละ
ใช่หลังเขื่อนใช่ไหม
โอ้น้ำพุทธนี่มีขึ้น
เกินก่อนเด้อมันไม่มีสัญญาณ
ที่เอาน้ำพวกน้ำขึ้นมาน้ำมัน
เนี่ยในกระเป๋า
ไปแค่
ฮะทางขึ้นไปนะครับ เป็นไงครับพี่มาเนี่ย
ป้าพี่โมขึ้นไปบนนู้นเราไปนั่งบนนู้นป่ะ
เออป่ะเดี๋ยวขึ้นไปดูบนนู้นเราไปนั่งพักนะครับ
เขาส่วนกับขี่ป้ายอย่างเดียว
อืม
ย่างกับย่าง ย่าง
อืม นึกว่ามันจะมีแค่นี้ นู่นนะฮะ ใครที่กลัวความสูงนะครับ แนะนำนะครับ ใครที่มี <laughs> อะไรนะพี่
ช่วยดีแล้วไม่ชอบช่วยตัวเองมาก่อนครับไม่งั้น
อ๋อ
ไม่งั้นน้ำหมดตัวตาย
อ๋อไม่ใช่
ไม่ได้เปลี่ยนน้ำใหม่
เนี่ยใช่ไหมครับคนที่สองนี่เป็นพี่โมไม่ใช่ผมเนี่ย
อะไรความหล่อ
ความกามครับ
โอ้ยวินวินวินเดี๋ยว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 
นะฮะ โอ้ ใครที่มีแฟนที่กลัวความสูงแนะนำให้พามาเลยครับ
ใครอยากใครอยากทดลองทางวิทยาศาสตร์บ้าง
ยังไงพี่
อยากรู้ว่าลงภูเขาไปแล้วจะเป็นไง
โอ้แตกพี่แตกพี่
ต้องถึงตรงนั้นหรอกแค่ตรงนี้
ครับ โอ้ นะครับก็เอาเป็นว่าวันนี้ก็ เอาแค่นี้แล้วกันนะครับผมแต่วันหลังเราจะไปไหน เหนื่อยครับเหนื่อย แล้วก็จะ อี พี ต่อไปนะครับอย่าลืมติดตามด้วยนะครับ
ครับผม
ครับผม
ก็
<laughs>